เรามาดูปัญหาสอบในข้อที่ สิบสี่ ปัญหาสอบข้อนี้ต้องการจะทดสอบเราในเรื่องของคำเป็นคำตายนะครับ เรื่องนี้หลายๆคนก็กลัว กลัวไปกลัวมากลัวจนเก่งเลยนะครับ แต่หลายๆคนก็ยังรู้แค่ทฤษฎีเบื้องต้นนะครับ กบฏกบฏกบฏยังไม่จบแค่นั้นหรอกนะครับ กบฏเนี่ยก็คือแม่กก แม่กบ แม่กดเนี่ยถ้ายังไม่แตกฉานหรือลงลึกไปอีก คุณก็โดนหลอกเอาง่ายๆนะครับ คุณอย่าลืมนะครับว่ามีอักษรเสียงสั้นด้วย ที่สามารถเป็นคำตายได้ ไม่ใช่ดูไม่ได้วัดกันกันแค่ที่ตัวสะกด ยังมีอักษรเสียงสั้น ปัญหาสอบในข้อที่ สิบสี่ เขาถามว่าข้อใดมีคำตายน้อยที่สุด เขาก็ให้มาเลยยาวเหยียดเลยเนี่ยจะทำให้คุณเสียเวลาเนี่ยเขาเรียกว่ากลยุทธ์ทั้งไพร่นายลายเรียงกันเลียดไปพระเปรมปีใจอยู่ในพรรคอะไรว่าไปหนึ่ง สอง สาม สี่ คุณต้องมานั่งตัดนะ น้อยที่สุด คุณจะตัดยังไงอะตัดคำตอบที่ไม่ใช่ก็ไม่ได้ เพราะเท่าที่ดูแล้วมันคำตายเกือบหมดทุกข้อเลยน้อยที่สุด อันดับแรกหาคำเป็นก่อนใช่ไหมแล้วตัดทิ้งตัดทิ้ง ยกตัวอย่างเช่นข้อที่หนึ่งทั้งไพร่นายรายเรียงกันเรียดไปมีคำตายแค่หนึ่งคำ คือคำว่าเรียดนะคำข้ออื่นๆเป็นคำเป็นหมดเลยคำอื่นๆ ข้อที่สอง <coughs> ข้อที่สองอะไร มีคำตายสองคำ ไม่ใช่แล้ว คำว่าอะไรมั่ง คำว่าพระกับคำว่าพัก เออ เฮ้ย พระ เห็นไหม มันไม่ใช่กบฏอย่างเดียวแล้ว อักษร อักษรเสียงสั้นนะ หรือว่าสระเสียงสั้น พระ ออกเสียงดิ พระสั้นไหม นี่คือคำตาย พัก คำสุดท้าย พระเปรมปรีดีใจอยู่ในพัก คำว่าพักเนี่ย สะกดด้วยแม่กกนะครับ ก็คืออยู่ในกฎของกบฏนั่นเอง พัก เพราะฉะนั้นข้อที่สองเนี่ย มีคำตายสองคำ ไม่ใช่แล้ว ข้อแรกเนี่ยถูกต้องและมีคำเดียว หรือจะมีข้ออื่นอีกไหนต้องดูข้อที่สามสิข้อที่สามมีเยอะเลย สามคำเลย เป็นไงยิ่งไม่ใช่เลย ผูก ถูก ทุก เห็นไหม คำว่าผูก แม่กก ถูกก็แม่กก ทุกก็แม่กก ไม่ใช่เลย ส่วนข้อที่สี่อ่ะ ข้อที่สี่มีกี่คำ มีสองคำ คำว่าเสพ แม่กบ นะ พอพานก็จริงแต่เป็นแม่กบนะ กบฏนะ ดูให้ดีนะ รูปของแม่กบเนี่ยไม่ได้อยู่แค่บอใบไม้หรือปอปลานะ พอพานก็ใช่นะ แม่กบนะ เสพแม่กบอาหารคาวหวานถึงคราวยาก และคำว่ายากสะกดด้วยกอไก่ เป็นสองเห็นไหมยากไหม คำเต็คำเป็นคำตาย ให้หาคำตาย ก็ ถามคำตายให้หาคำเป็น เพราะว่ามันจะตรงกันข้ามกันแล้วเราก็จะตัดออกได้ง่าย ต่อไปปัญหาข้อที่สิบห้า ข้อใดมีคำพ้องเสียงที่เป็นทั้งคำนามและคำกริยา คำพ้องเสียงเลยนะครับ เป็นทั้งคำนามและคำกริยา เขาก็ให้มาเลย มันชนิดนี้เป็นมันที่อร่อย เขาชอบปืน เขาเล่นทุกวัน อ่านยังไงถ้าไม่มีหลักภาษา ถ้าไม่ได้ฝึกมา ถ้าไม่เข้าใจหลักของคำนาม คำพ้องเสียง หรือว่าคำกริยาเนี่ย ยังไงก็ไปไม่ถูก ไปไม่ถูกแล้วก็จะวนอยู่ในอ่าง วนแล้ววนเล่า ไม่ได้ไปข้ออื่นสักที เวลาก็ถูกจำกัด นะครับ ต่อเนื่องจากตอนที่แล้วนะครับ ตอนที่ให้แนวคิดไว้ ตอนนี้เราจะมาดูลักษณะของปัญหาสอบนะครับ ที่ทางสนามสอบ ใช้ในการสอบ วิชาภาษาอังกฤษเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็นหลายมิติในการทดสอบเรา อย่างข้อแรกที่เราเห็นนะครับ ต่อเนื่องจากตอนที่แล้ว เราเปิดปัญหาสอบขึ้นมาปุ๊บเราเจอนี่ก่อนเลย เขามีตัวเลือกมาให้ a and the no article นี่คือหลักภาษาหรือว่าไวยากรณ์นั่นเอง เรื่องพวกนี้นะครับ คือหนึ่ง ในปัญหาสอบที่คุณจะต้องเจอ เรื่องที่สอง ก็จะเป็นเรื่องของ part conversation เป็นเรื่องของการสนทนา ถ้าเราสอบสนามสอบพนักงานราชการ เราก็จะเจอมิติประมาณนี้ และอาจจะมีในเรื่องของคำศัพท์มานิดๆหน่อยๆส่วนในเรื่องของ passage หรือว่าการอ่านบทความแล้วแปล ตรงนั้นยังไม่ค่อยเจอนะครับไม่แทบจะไม่ไม่เจอเลยก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องฝึกเนี่ย ปัญหาสอบ มิติแบบไหนที่มักใช้ออกสอบเป็นประจำ อย่างในเรื่อง article เนี่ย a and the เนี่ยเราเรียกว่า article นะครับ คุณต้องมารื้อฟื้นความทรงจำ หลายๆคนเคยเรียนมา แต่หลายๆคนก็จำไม่ได้นะครับ อาจารย์ก็ต้องรื้อฟื้นความทรงจำให้คุณเรื่องสูตรการจำต่างๆ เล็กๆน้อยๆ และหลังจากนั้นคุณก็ไปต่อยอดเองได้ หลายๆคนมีความเชื่อที่ยังไม่ตรงสักเท่าไหร่ ในเรื่องการทำข้อสอบวิชาภาษาอังกฤษนะครับ มันจะมีคำนิยามอยู่สองคำ วิชาภาษาอังกฤษเนี่ย บางครั้งคุณแปลได้ แต่คุณก็ตอบผิด ในบางข้อ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง แต่ในบางข้อคุณแปลไม่ได้เลย แต่คุณสามารถมีคะแนนได้ เข้าใจไหมสองคำนี้ อย่างคุณไปเจอหลักภาษาอย่างเงี้ย ใช่ไหม ไปเจอเรื่องเทนอย่างเงี้ย อดีตปัจจุบันอนาคตน่ะเหมือนกันหมดเลย สมมุติคำว่า read ใช่ไหม read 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 การอ่านเนี่ย คุณแปลได้หมดเลยว่าเขาได้อ่านหนังสือ แต่ว่าคุณไม่รู้ว่าหลักภาษานั้นเป็นยังไง ใช้ตัวไหน อดีตปัจจุบัน เห็นไหมนี่ต่อให้คุณแปลได้ คุณได้เปรียบจริง แต่ว่าถ้าคุณไม่ทราบเรื่องหลัก คุณก็ไม่สามารถมีคะแนน ในทางกลับกันบางคนแปลไม่ได้เลย กระท่อนกระแท่น แต่ว่าเขาเข้าใจหลัก เขาหาประธาน เขาหากริยาเป็น เขาก็รู้แล้วว่าเมื่อประธานเป็นแบบนี้ กริยาจะต้องเป็นแบบไหน หรืออะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นสองอย่างนี้ต้องคู่กันไปนะครับ แปลได้อะมีภาษีกว่าแน่นอน เพราะถ้าคุณไปเจอข้อสอบประเภท ประเภทอะไร ประเภท conversation แต่ถ้าเกิดเป็น conversation ก็จะเป็นสำนวน ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยตรงตัวไม่เหมือนกับพวก situation ที่เป็นช่องว่าง ช่องว่าง ใครคุยกับใครให้เติม ไอ้นั่นจะตอบได้ตรงตัวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษถ้าคุณแปลไม่ได้คุณอย่าไปเครียด ในบางเรื่องเนี่ยจะสามารถช่วยคุณได้ เอาเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ มาทบทวนในเรื่อง article ให้นะครับ เปิดมาปัญหาสอบข้อแรกเลยนะ There is แล้วก็จุดจุดจุด ant in your soup นะ ant ที่แปลว่ามดนะ ซุปก็คือซุปที่เรากินเนี่ย your ก็คือสรรพนามแทนใคร แทนตัวเรานะครับ บางคนทราบแล้วก็ฟังฟังไว้ มีเพื่อนหลายๆคนถือว่าเป็นวิทยาทานนะครับ ทบทวนให้เขานะครับ There is จุดจุดจุด ant ที่แปลว่ามด แล้วจะตอบอะไรดี A and the blank A เนี่ยแทนคำนามที่แปลว่าหนึ่ง and ก็แทนคำนามที่แปลว่าหนึ่ง the ก็ใช้ได้เหมือนกัน ใช้สำหรับสิ่งที่เราชี้เฉพาะเจาะจง blank ก็คือว่างเปล่า ไม่ต้องใส่คำว่าอะไรลงไปเลย ปล่อยให้มันเป็นเหมือนเดิม นี่คือเรื่อง article นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตอบข้อสอง เห็นไหม ใช้ article a หรือ an นำหน้า noun Noun ที่แปลว่าคำนามนะครับ หลายๆคนยังวันนั้น คุยกับผมผมเลยต้อง ต้องชี้แจงให้ทราบ noun ไม่ใช่ที่สิ่ง ไม่ใช่ตัว N O W now ที่แปลว่าเดี๋ยวนี้นะ ไม่ใช่ หลายๆคน <laughs> ล้างไปนาน now ก็เดี๋ยวนี้ไงอาจารย์มันเป็นเดี๋ยวนี้ ไม่ใช่ noun คือนามคำนามนะครับ นำหน้าคำนามที่ นำหน้าคำนามนับได้เอกพจน์ในความหมายว่าหนึ่ง เห็นไหม คำนามคืออะไร ant เป็นคำนามใช่ไหมคำนามคือคำที่แทนการเรียกชื่ออะไร คน สัตว์ สิ่งของหรือความรู้สึกก็เป็นคำนามได้ ant แต่ว่า <coughs> A เนี่ย จะใช้ขึ้นต้นด้วยเสียงพยัญชนะ ส่วน an เนี่ย จะใช้ขึ้นต้นเสียงสระ งงไหม เสียงสระก่อน A E I O U นี่คือสระ ถ้าคุณเจอ A E I O U เมื่อไหร่ คุณจำไว้เลยจะใช้ a ไม่ได้ ต้องใช้ an เพราะฉะนั้น ant เนี่ย A E I O U แปลว่ามด คำตอบที่ถูกต้องจึงต้องตอบข้อที่สองนะครับ เห็นไหมนี่ปูพื้นฐานเบาๆ สบายๆก่อน อันนี้คุณได้อะไรแล้ว อ๋อ A กับ an เนี่ยมันใช้ต่างกัน ถ้าไม่ใช่ A E I O U เนี่ย ใช้ a หมดเลย ถ้าขึ้นต้นด้วย A E I O U ใช้ an เดี๋ยวเดี๋ยวว่ามันก็จะมีข้อยกเว้นในบางคำนะครับ แต่ตรงนั้นมันขั้นสูงไปอีกนิดนึงระดับกลางแล้ว ตรงนี้เรารู้ตรงนี้ก่อน รู้พื้นๆก่อนว่า a ใช้กับพยัญชนะ a man a boy อะไรได้หมด อย่าให้มีตัว A E I O U นำหน้า นอกนั้นเป็น an ต่อไป อ่า เห็นไหมอธิบายต่อไป เพราะฉะนั้นการใช้ article คำนำหน้านาม ทั้งสามตัว เห็นไหมทบทวนนะ มีหลักการจำง่ายๆก็คือ คำนามที่ขึ้นต้นด้วยสระ ให้ใช้ an สระในภาษาอังกฤษก็ A E I O U คำนามที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะใช้ a ก็คือตัว A ตัวเดียว ส่วน the ใช้ได้หมดเลย จะใช้ทั้ง ทั้งนำหน้าสระหรือพยัญชนะใช้ the ไม่ได้หมดเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ย the เขาก็จะมีวิธีการใช้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะพูดให้ฟังต่อไปนี่คุณจำไว้แค่นี้ก่อนอันดับแรก